เอ๋ซ่า ชวนแดก ชาแนล มาแล้วจ้า
ครับ สวัสดีครับผม เจอกันแล้วครับผมกับเอ๋ซ่า ชวนแดกครับผม วันนี้มากับเมนูบ้านๆ ครับผม ของภาคเหนือนะครับผมเนาะ ก็เป๋นไก่ต้งครับผม ไก่นาครับผม ไก่บ้านนะครับผม วันนี้เป๋นยำจิ้นไก่ครับ ของภาคเหนือครับผม เสียดายปี่บ่มีครับผม เฮาก็เลยแค่ยำจิ้นไก่อย่างเดียวครับผม ถ้าเปิ้นฮ้องว่าใส่ปี่คือยำจิ้นไก่ใส่ปี่ครับผม นี่ฮ้องว่ายำจิ้นไก่แบบสดๆ ครับผม คือยำจิ้นไก่ครับผม ครับผม ก่อนอื่นผมขอขอบคุณนะครับผม FC ทุกท่านครับ ที่กดซับสไครบ์ กดติดตามผมนะครับผม บ่แม้ว่าในประเทศก็ดี ต่างประเทศก็ดีนะครับ หรือว่าย่านอาเซียนของเราก็ดีนะครับผม ผมขอกราบขอบคุณเป็นอันใหญ่ยิ่งครับผม ครับ คือที่เป๋นกำลังใจผมเรื่อยๆ มานะครับผม มา ก่อนอื่นเฮามากิ๋นกั๋นเลยครับผม ยำจิ้นไก่ครับผม เฮาซื้อข้าวมาครับผม ซื้อข้าวมาเป๋นถุงนะครับเนาะ เพราะว่าส่วนมากจะเป๋นข้าวเจ้าเนาะ บ้านผมเคยกิ๋น อันนี้ซื้อข้าวนึ่งมาครับผม 20 บาทครับผม ใส่ถุงมาแล้วครับ แบบร้อนๆ เลยครับผม บรรยากาศเจียงใหม่ครับ ประมาณ 6 โมง 6 โมงเกิ่งนี่ก็มืดฟ้ามืดฝนครับผม เมื่อกี้ก็อ่อยมาหน่อยแล้วครับ มา เอามากิ๋นกั๋นครับผม ของลำๆ ของภาคเหนือก็มีเยอะนะครับผม นี่ก็มาเป๋นแหมอย่างนึ่งครับผม แบบบ้านๆ ครับเนาะ กิ๋นง่ายๆ ครับผม เนี่ยไปก็ทำไปทำไปก็เสร็จแล้ว เอาพริกลาบมายำกั๋นครับผม ง่ายครับผม บ่ต้องตำพริกตำหยังครับผม ซื้อพริกลาบสำเร็จครับผม มีหลายยี่ห้อครับผม แล้วแต่เฮาจะมักเนาะ พริกลาบกู้ตี้นี่จะบ่เหมือนกั๋นครับผม แล้วแต่จะจับปากใผจับปากมันครับผม มีขายต๋ามตลาดนัดเนาะ ผักกับนี่ก็บ่เยอะมากนักครับผม มันก็ขาดผักไผ่หอมด่วนนะครับเนาะ เซาะต๋ามบ้านบ่มีครับผม มีก็บะแตงครับ ตี้ผมขายเนาะ กับผักกาดขาวแล้วครับผม หอมป้อมไปหน่อยครับ เหมาะครับผม พริกลาบไปหน่อยนะครับ ว่าเครื่องในเครื่องเทศบ่ถึงนะครับผม ขาดอย่างอย่างนึ่งครับ ตึงบ่ลำครับผม เนี่ย อะหยังก็ตึงบ่ลำครับผม ถ้าเฮาไปเจอร้านแบบสำเร็จแบบครบรสนะครับ อันนั้นครับขายม่วนครับผม เปิ้นติดใจ๋เนาะ ก็คือเฮาบ่จิเครื่องปรุง บ่จิอะหยังครับ แบบพริกเนาะ เครื่องเทศต่างๆ ครับ ดีปลีอะครับ กะปิ ฮ้าหอมครับ เฮาต้องหนักแน่นครับผม เฮามาคั่ว คั่ว คั่วนะครับเนาะ สุดยอดครับผม คั่ว คั่วแล้วมาปั่นครับ แล้วมาโฮะกั๋นครับผม เอามาคั่วหำรอบครับผม แล้วก็ผสมหยังวะ รสดี แป้งหวานนะครับผม แล้วก็เอามาผึ่งครับ ให้มันแห้งครับผม เนี่ยของผมเขาเยียะอี้ครับผม อันนี้ผมทำคนเดียวครับผม พริกลาบครับผม ผมนี่มันเน้นเครื่องเทศครับผม เครื่องในครับผม เครื่องในไก่จืนเนาะ ผมนี่มันเน้นหมากแขว่น หมากแขว่นนี่คือความเผ็ดมีเนาะ ความอร่อยแล้วครับ ความหอมแล้วครับผม แล้วก็พริกแห้งครับผม คือพริกแห้งแดงจินดาครับผม มีความเผ็ดครับผม เอามาคั่ว ข้าวคั่วครับ ปั่นเนาะ หมกกะปิครับ หมกฮ้ายครับผม ตามหอมนะครับ มาคั่ว คั่ว คั่วครับผม มาปั่นลงโฮะลงกั๋นครับ แล้วแต่สูตรใผสูตรมันนะครับผม ในก๋านทำพริกลาบเนาะ นี่ผมทำไว้เป๋นกระปุกครับผม บ่ต้องไปซื้อครับ เฮาเยียะคนเดียวมันจับปากเฮาครับผม ถ้าเฮาไปซื้อมัน ไม่ยาหมูครับ มันมาจับปากเฮาเนาะ ไก่เมืองนี่ลำอย่างครับผม มันลำเหลือไก่พันธุ์ครับ ไก่พันธุ์เฮาต้มนะครับ มันมันจะเยอะเนาะ เนื้อมันเยอะ แต่ครับ มันจะบ่อร่อยครับ มันมันเยอะครับ แต่ไก่เมืองนี่สุดยอดครับผม แม้จะเป๋นดูกก็จ้างครับ ก๋านกิ๋นนี่จะอร่อยมากกว่าครับผม มันคนละอย่างกั๋นครับ อันนี้สุดยอดครับผม ดูครับ พริกลาบนี่ผมเยียะกิ๋นคนเดียวนะครับผม บ่มีก๋านขายครับ ทำคนเดียวกิ๋นเองครับผม อร่อยครับ เลือกไก่ต้องเลือกไก่เหนียวๆ ครับผม จะลำครับผม เหนียวแล้วเอาไปต้มเมินมันเปื่อยนะครับ มาจนจิ้นละ แบบลำดีครับผม เอาไก่หนุ่มครับ นึ่ง จิ้นมันบ่ค่อยนักครับผม จิ้นบ่ค่อยนัก มันบ่ค่อยเหนียว มันบ่ใจ้พวกครับ มันมาอร่อยครับผม แต่ว่าขายครัวครับ ข้าวเหนื่อยครับผม ฝนตกครับผม คนซื้อหายหมดครับ กาดขวัญเวียงครับผม กาดขวัญเวียงนี่เป๋นกาดใหญ่นะครับผม มีทุกวันพุธ วันศุกร์ แล้วก็วันอาทิตย์นะครับผม สามารถไปดูได้ครับผม สินค้ามากมายครับผม และอย่าลืมมาไปอุดหนุนผักด้วยนะครับผม ขอโปรโมทสินค้านะครับผมว่า ของผมนี่ขายผักสดทุกวันนะครับผม บ่มีของเก่านะครับผม ใส่เยอะ ใส่มาก ราคาถูก 10 บาท 20 บาทครับผม ยิ่งซื้อเยอะ ยิ่งลดราคาครับผม เป๋นป้อก๊าแม่ก๊าเดียวกั๋นครับ เอาจะไปขายรถเร่ครับ ก็ยังลดผม ถุง 20 บาทเหลือ 3 ถุง 50 แต่ขนาดนี้เยอะมากๆ ครับผม สามารถเอาไปเต ถ้ามาขาย ทำแป๋งใหม่ขายต่อได้อยู่ครับผม ไปได้ครับผม กาดขวัญเวียงครับผม ทุกวันอาทิตย์ครับผมไปนะครับผม แต่ว่าเจียงใหม่แล้วครับ ส่วนมากจะเน้นผักกาดขาว บ่าแตงนะครับผม แล้วก็มะเขือส้มครับ มะนาวนี่เป๋นบางเตื้อครับผม นี่จะมีมะยาครับ บ่าแตง ผักกาดขาว มะเขือส้มครับผม พริกแดง พริกฮอตครับผม ดูความเปื่อยครับผม อื้อหือ ออกมาแล้วครับ อื้อหือ จะได้ปีบ่มีนะครับเนาะ มีปีนี่สุดยอดแล้วครับผม วันนี้จะมาค่ำนะครับผม พอดีลูกเลิกโรงเรียนมา ผมก็ทำห้องแล้วครับ ลูกมาก็โดน ผอ. ผมมันยาวเนาะ โดนเลื่อยหน่อยครับ หมวกสี่แยกแล้วครับ ผมก็เลยตัดผมให้ลูกครับผม ตัดผมให้ลูกครับ เอาไปร้านนะครับ มันแปงครับผม 60 แล้ว ละอ่อน 80 แล้วครับ เอาซื้อเครื่องเดียวครับ เครื่อง 300 ปลาย เอามาตัดเขาเดียวประหยัดสุดๆ ครับผม ไก่นะครับ ส่วนที่เหนียวที่สุดนะครับ คืออกไก่ครับผม ต้องต้มเปื่อยๆ ครับผม ต้มเปื่อยๆ นี่ โอ้โห เคี้ยวยากครับผม ของลำแล้วครับผม นี่ ตับครับผม ครับ ก๋านอู้ก๋านจ๋านี่ผมบ่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับผม เนาะ เป๋นเด็กใหม่แล้วครับเนาะ เอา ค่อยๆ ฝึกฝนไปนะครับผม ผมก็สุมาอภัยด้วยนะครับผม ในก๋านอู้ก๋านจ๋าบ่ค่อยเก่งนะครับ มันติดๆ ขัดๆ ได้มั้งครับ ผมสุมาอภัยด้วยเนอะ เหมาะครับผม ถ้ามากิ๋นลูกได้ก็อย่างเงี้ยหมดแล้วครับ เหมาะ ชิ้นกับเปย หอมพริกลาบแล้วครับผม เหมาะ หอมมะแขว่นดีปี๋ครับ เอา เหมาะครับผม ใครจะไหนนึ่งปลาบะลำครับผม ลองคอครับ ลองคอ เหมาะ เหมาะแต๊เหมาะว่า มดนี่นะครับ ถ้ามันมีนะครับ มันลงได้นะครับ ผมจะแก้เสื้อลงงมมานะครับผม ลำเหมาะ ไก่ก็สุดยอดครับผม ตะไคร้ครับผม น้ำมันจั่งขำในบ้องครับ เหมาะครับผม สมุนไพรมันเข้ามาในนี้ครับ ขิงข่า เหมาะครับผม เหมาะ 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 ครับผม สุดยอด ยำจิ้นไก่มื้อนี้ เหมาะ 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 หม้อมันใหญ่ แก้เสี้ยลงงมรอบ เหมาะครับผม ยำจิ้นไก่แบบบ้านๆ เมืองๆ ของภาคเหนือครับผม โอ้โห สุดยอดครับผม ไก่ก็เหนียว เปื่อยเลยครับผม เหมาะ เน้นๆ คือจิ้นกับผักมันบ่ได้ครับผม เน้นความอร่อยคือน้ำ ยอด เสียดายมาก น้ำเหมาะ ครับผม ก่อนอื่นก็เมนูยำจิ้นไก่ของภาคเหนือก็หมดลงแล้วครับผม เหมาะครับผม พริกลาบก็หอม ขำบะแควน ดีปลีครับผม สุดยอดครับ ความเผ็ดนี่กลมกล่อมครับผม ครับผม ก่อนอื่นผมขอขอบคุณนะครับผม FC ทุกท่านที่ติดตามผมนะครับผม อย่าลืมนะครับ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปครับผม ครับผม ก่อนอื่นผมขอตัวลาไปก่อนครับผม มื้อนี้ มื้อหน้าใหญ่ก็ดี โปรดติดตามชมกันนะครับผม ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม